สวัสดีครับวรภพฟาร์มป่าก๋อยปากช่องครับ นี่ครับไก่หนุ่มจับขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ครับลูกชายเจ้าจอมราชันครับ ตัวนี้เป็นจอมราชันบวกแม่เพชรนาคีครับแม่เป็นลูกสาวฉมวกเพชร นะครับ เป็นคู่เกิดกับตัวที่เตะไปแล้วตัว หนึ่งหกเจ็ดหก นะครับ ตัวนี้คู่เกิดกันครับชุดนี้มีตัวผู้อยู่สองตัว ตัวนี้กิ๊บปีกเบอร์หนึ่งหกแปดห้าครับ นี่ครับจับสวยครับจับสวยรอยไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้รอยรอยสวยครับรอยกลางๆรอยประมาณสองกิโลหก นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วครับสองห้า นะครับ เต็มหนุ่มเต็มร่างมาแล้วตัวนี้ก็รอยชนสักสองห้าสองหกได้ครับ สวยครับไม่มีตำหนินะครับ ปีกซ้ายปีกขวาเต็มครับพวกนี้ นะครับ จับกลมๆครับกลมๆยาวๆนะครับ แข้งเหมือนจอมราชันครับ เป็นแข้งสองแถวปัดตลอดครับ แข้งร่องน้ำลึก นะครับ อุ้งเท้าบางครับ เดือยสวยครับพวกนี้ รูปจอมราชันนี่ส่งเดือย นะครับ สวยมากครับไก่ตัวนี้ จอมราชันบวกเพชรนาคีครับ นี่ครับ โอเคครับ